สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนนะครับ ครับวันนี้ก็พบกับวิชา Channel ของเก่าแล้วครับผม ครับหลังจากที่ <coughs> บ่าววิชานะครับได้หนีสงครามมาจากประเทศอิสราเอลนะครับ วันนี้กับบ่าววิชาก็ มาเอ็ดไฮเอ็ดสวนคือเก่าแล้วผม วันนี้บ่าววิชาจะพาพี่น้องมา ตัดแต่ง กิ่งไอ้ต้นอินทผลัมนะครับวันนี้ อยู่สวนบ้านบ่าววิชาเนี่ยแหละครับผม กับบ่วิสวนคือเก่าแล้วผมมาอยู่บ้านกะอยู่กับสวนอยู่กับให้กับสวนคือเก่านะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็ สิขุดเอ็ดไอ้ ขุดยกร่องไม้ครับยกร่องน้ำไม้นะครับวันนี้ สำหรับภารกิจบ่าววิชาในวันนี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าเอ็ดกันอย่างไรนะครับ <laughs> ครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดออกมากับสีประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ต้นอินทผลัมนะครับ อินทผลัม สะอาดสะอ้านครับทีนี้ จัดการง่ายครับ ภารกิจต่อไปบ่าววิชากะสิขุดโคกครับขึ้นใหม่ครับ ตอนนี้โคกมันเตี้ยลงไปนะครับ ภารกิจต่อไปบ่าววิชากะสิขุดโคกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ มื้อนี้เอาซับนี้ก่อนนะครับผม ฮ้อนแดดแล้วครับมื้อนี้ <laughs> เสร็จเรียบร้อย ต้นนี้เป็นต้นพูนะครับ ว่าสิตัดทิมนะครับผมสิปลูกใหม่นะครับ ต้นพูมันมีหลายต้นอยู่ครับผม มีหลายต้นอยู่ครับ สิเหลือไว้สัก2ต้น3ต้นก็พอนะครับ สิตัดทิมนะครับก็เลยบ่ได้แต่งกิ่งเพิ่น ครับผมวันนี้ก็เป็นมื้อที่2นะครับ วันนี้บอยพิชาสิพาพี่น้องมา ขุดโคกนะครับเอ็ดไอ้โคกน้ำใหม่นะครับผม ไปเบิ่งกันครับผม เป็นจังไดครับ ขุดเสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วครับ ขุด ร่องน้ำนะครับ ขุดร่องกักเก็บน้ำนะครับผมเวลาหน้าแล้งนะครับปล่อยน้ำลงนี้นะครับผมมันก็จะได้มีน้ำเลี้ยงเพิ่นนะครับ นี่ขุดเสร็จเรียบร้อยครับผม ครับสวนอินทผลัมครับ ต้นนี้เป็นต้นพูนะครับซุ้มนี้นะครับ ที่บ่าวพิซาบดขุดนะครับผม ว่าสิตัดทิมนะครับผม สิเหลือไว้จัก2ต้นนี้นะครับผมเหลือไว้ ผสมนะครับ เหลือไว้ต้นพูผสม3ต้นนี่ก็สิตัดทิมนะครับผม เห็นต้นน้อยๆนี่ครับผม ต้นน้อยๆนี่เพิ่ง ไอ้ก้นออกใหม่นะครับมันเป็นต้นพูนะครับ ตอนแรกที่ซื้อมาซื้อไอ้เบี้ยพันธุ์ที่เขาเพาะเมล็ดนะครับ มันก็เลยเป็นต้นพูไหล เห็นต้นใหญ่ๆแถบนั้นไหมครับต้นใหญ่ๆแถบเนี่ย อันนี้จะเป็นเนื้อเยื่อครับ ซุ้มนี้เป็นเนื้อเยื่อเบิดนะครับนี่ ต้นใหญ่ซุ้มนี้จะเป็นเพาะเนื้อเยื่อครับนี่ เนื้อเยื่อทั้งเบิดนะครับตัวนี้ ตอนนั้นก็ซื้อมาลองเบิ้งแล้วครับผมซื้อที่เขาเพาะเมล็ดนะครับ ว่ามันสิเป็นจังไดนะครับ มันก็แม่นความเขาดีนะครับผมเป็นต้นพูท่องหลายนะครับ ต้นพูทั้งเบิดเลยครับเนี่ยที่แทบในแม่นเบิดเลย เพิ่งเอามาเปลี่ยนใหม่นะครับเพิ่ง ซื้อต้นเนื้อเยื่อมาปลูกใหม่นะครับ ก็เลยใหญ่บ่ทันกันนะครับ ก็เสียเวลาทิมซื้อเลยครับพี่น้องถ้าบ่ได้สิปลูกก็ สั่งเอาแบบ ที่เพาะเนื้อเยื่อมาเลยครับผมจังสีบ่ได้เสียเวลานะครับ อันนี้ก็เสียเวลาไปนะครับนี่บ่ทันหมู่เลยครับต้นพวกนี้ แถวนี้เกือบเบิดแถวครับเบิดแถวเลยแหละ มีต้นพูต้นนั้นต้นหนึง ถ้าจะให้จบก็คือ เสียเงินเท่าเดียวเลยครับผมซื้อ เพาะเนื้อเยื่อครับมาปลูกเลยนะครับผมก็ สีแพงแน่จักน้อยก็ บ่เป็นหยังครับ ดีกว่าเสียเวลาทิมนะครับผม อันนี้ก็เสียเวลาทิมไปสิครับเนี่ย ได้ปลูกใหม่ครับ ได้ตัดปลูกใหม่ นะครับผม นี่แหละครับจากมือแรกที่บ่าวพิซซ่ามาไทยเป็นนะครับ หกมหาหกไหม <laughs> อันนี้ก็ได้ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยครับ ทำความสะอาดสวน ตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ มาขุดเอ็ด คันน้ำนะครับเวลานาแล้งนะ ดินเบ้า ปีซ่ามันจะเป็นดินลูกรังครับพี่น้องครับ ดินลูกรังหินเห็นไหมครับ เป็นหินเลยครับนี่ ขุดยากกันนะครับผม เบิ้งครับ มือเบ้าปีซ่าโพงบน <laughs> มือที่3นะครับมือนี้มือที่3ที่เบ้าปีซ่าขุดมือจนโพงครับมึงพี่น้องครับ มื้อนี้โชคดี ฝนตกครับพี่น้องครับก็เลยขุดสบายแน่ ก็เลยเอ็ดให้มันแล้วเลยมื้อนี้ก็ค่ำพอดีครับนี่ ค่ำพอดีนะครับ ก็เลยขุดให้มันแล้วเลยมื้อนี้ นี่แหละครับ เดี๋ยวบ่าวพิซซ่าสิไปพาไปเบิ่ง บรรยากาศบ้านสวนบ่าวพิซซ่านะครับ บ้านสวน บ่าวพิซซ่าก็นอนอยู่นี่แหละครับนอน อยู่บ้านสวนนี่ครับเดี๋ยวย่างขึ้นไปทางพุ่นครับผม นี่แหละครับอาวุธบ่าวพิซซ่าที่บ่าวพิซซ่าขุดนะครับ ปักจกพี่น้อง <laughs> โอ้ย ขุดจนมือแตกมือโพงครับพุ่นนะ เห็นหมดแล้วพี่น้องเนี่ย โอ้ย มันขุดยากนะครับมันแข็ง วันนี้โชคดีฝนตกมาใส่โอ้คักเลย บรรยากาศก็เย็นดีมื้อนี้ สองมือก่อนน่ะฮ้อนกันนะครับพี่น้องครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับเอ็ดส่วนเจ้าของไปเรื่อยๆครับ เนี่ย ซุ้มปลูกไม้แม่นเบิดเลยครับนี่ เปลี่ยนจากต้นเก่าออกนะครับ ที่มันเป็นต้นพูนะครับ อันนี้ก็สิเหลือไว้จัก สองต้นนี้แหละครับนี่ เอาไว้ผสมพันธุ์นะครับ ผสมเกสรนะครับ เดี๋ยว บ่าวพิชาจะพาเบิ่ง บ้านสวนนะครับ อันนี้สวนมะนาวนะครับ สวนมะนาวคุณแม่ ประมาณ100ท่อนี่แหละครับผมสวนมะนาว พอได้ขายพอได้อยู่ คนก็มาซื้อดีอยู่ด้วยครับนี่ ผมมานี่ก็เทื่อละ200 200ครับเพิ่นมาสั่งนะครับ อันนี้เบิดมากแล้ว กำลังสิจ่อดอกใหม่ครับนี่ จ่อดอกเป็นใหม่นะครับนี่นะ นาวแป้นครับ นี่สวนมะนาว บ้านเฮานี่การอาหารการอยู่การกินหาง่ายครับผม ย่างออกมาก็เห็นแล้วแนวอยู่ในกินครับ มาคุ้งคุณแม่กระดกขนาดครับพี่น้องครับเนี่ย สวนมะนาว มีต้นส้มโอ พาไปเบิ่ง บรรยากาศยามแลงครับบ้านสวนนี่แหละครับบ้าน บ่าวพิชาก็นอนอยู่นี่แหล้วผม อันที่จริงเฮือนอยู่ข้างในก็มีครับ มันวุ่นวายนะครับอยู่ข้างในบ้านกับ อยู่นี่สบายใจกว่านะครับผม เดี๋ยว บอกพิซซ่าขออนุญาตปิดหัวเบิ่งหัวนะครับ เนี่ย นี่เบิ่งหัวสวน มา นี่แหละครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ เป็นไงครับพี่น้องครับ ผมว่าบรรยากาศดีเลยครับผมวุ่นวายนะครับ อยู่กับให้กับสวนครับ ฟังเสียงนกเสียงกาสบายใจครับพี่น้องครับนี่ เฮ็ดอย่างกับเฮ็ดครับนี่ นี่ครับบรรยากาศ มาได้ครับ ผู้ใดจะมาอยู่นำกันมาเด้อครับ <laughs> อยู่กับคุณแม่นะครับวันนี้อยู่กับคุณแม่ ไปเบิ่งคุณแม่ก่อนคุณแม่ทำอะไรกิน <coughs> ทำอะไรกินคุณแม่ ฮะ แกงหน่อไม้นะ คุณแม่กำลังแกงหน่อไม้ บ่แล้ว ถ่ายวิดีโอ <laughs> เบิ่ง
มืดบัดนี้เห็นว่า
คุณแม่ ปอกหน่อไม้อยู่หน่อไม้อย่างน่ะหน่อไม้ส้ม
บ่หน่อไม้อัด
โอ้หน่อไม้อัดไว้
หน่อไม้ถุงนะ
หน่อไม้ถุง
หน่อไม้ถุง
กำลังปอกหน่อไม้ถุงต้มแล้วก็แช่ฟรีซไว้แม่นบ่
แช่เออ
ต้มแล้วก็แช่ฟรีซไว้
หนึ่งแล้วก็แช่ฟิตไว้
หนึ่งแช่ฟรีซไว้ หน่อไม้อันนี้ใบอย่างใบจะนาง
อย่านาง
นี่อย่านางสดครับพี่น้องครับ อิสราเอลบ่มีได้แบบนี้ครับนี่
<laughs>
<laughs> คุณแม่กำลัง ปอกหน่อไม้แกงหน่อไม้นะครับ นี่ฮิตไฟครับนี่ ฮิตไฟ สมัยเก่า ที่เห็นอยู่บ่บุ จักพี่น้องเห็นอยู่บ่ เดี๋ยวพ่อพิซซ่าจะให้เบิ่งนะครับ ไม่ ปักได้แล้วแม่ เฮ้ย นี่ เป็นไงครับวินเทจครับพี่น้องครับ ตั้งแต่บ่อพิซซ่ายังน้อยบนแล้วไอ้เตาไฟแบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้แต่ก่อนมันอยู่เถียงหน้านะครับเถียงหน้าแบบ ฝนตกฝนหยัง ก็ไฟตามตารางบ่ได้นะครับมันเปียกนะครับ ก็เลยเอ็ดตีไม้ขึ้นมาแล้วก็ไว้อยู่เทิงเถียงนะครับแต่เก่า อยู่ทางจุครับวันนี้ผมมีไม้ครับเถียง <laughs> นี่นะครับฮิตไฟโบราณนะครับ นี่บ่าวพิซซ่าเห็นตั้งแต่ยังน้อยหมดแล้ววันนี้ยังใช้อยู่คือเก่าครับผม ยางเตาไฟจังได้หอมนะครับ อันที่จริงเตาแก๊สก็มีอยู่นะครับเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับเตาแก๊สเตายังก็ได้ ใช้แบบนี้แหละครับผม บรรยากาศ เก่าๆนะครับ บ่าวประชาก็เห็นตั้งแต่น้อยๆนะครับเตาไฟแบบนี้ อยู่ทางหลังบ้านก็เป็นสระครับ นี่ สระหลังบ้านครับเนี่ย เลี้ยงปลาครับนี่ เลี้ยงปลาร่วมครับผมปลาร่วม มีปลาอย่างปลาในปลานิลปลาปากปลาหมอ เลี้ยงไว้พอได้กินครับ คำผู้ดีว่าไปซาขุดแล้วมื้อนี้ก็ได้ นี่นะครับ นี่ทางหลังก็เป็นทุ่งนาครับทางนี้ เป็นทุ่งนา โอ้บรรยากาศครับ งามครับผม อุดมสมบูรณ์บ้านเฮานะครับ แจ๋วครับ นี่ ครับเป็นยังไงครับบรรยากาศวันนี้ ถ้าพี่น้องบักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้บอยวิชาด้วยครับผม ก็สำหรับวันนี้กับบ่าววิชาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ แม่แกงหน่อไม้